มาย เพื่อหลานของฉัน ฉันขอให้แกคืนดีกับตาน็อตเถอะนะ คู่รักที่แต่งงานกันครั้งแรกเป็นคู่ที่ดีที่สุด
หรอคะ ดีตรงไหนกันนะ แม่เป็นคนบอกให้มายหย่าเองนะ แล้วทุกอย่างเนี่ยมันก็ระบุอยู่ในเอกสารอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันอีกแล้ว แม่รีบกลับไปดีกว่าค่ะ ถ้าเกิดแม่ไม่ยอมกลับไปดีๆเนี่ยมายจะให้รปภ.มาลากตัวแม่ออกไปนะคะ
หน่อยหนึ่งมายฉันฝากไว้ก่อนเถอะ
เสแสร้งได้แค่แป๊บเดียวจริง
น็อตแกต้องไปง้อมายคืนดีให้ได้นะฉันได้ข่าวมาว่ามายมันทำธุรกิจกับเพื่อนเปิดบริษัทใหญ่โตมีกำไรปีหนึ่งเป็นล้านล้านถ้าแกไปคืนดีกับมายมันได้อะชีวิตของพวกเราอะจะต้องดีขึ้นแน่นอน
จริงๆแล้วมันเป็นความผิดของแม่นั่นแหละ แม่อยากได้แต่หลานชายเห็นไหมตอนนี้ได้หลานชายมามันมีค่าอะไรผมจนแล้วครับแม่แถมติดหนี้เป็นล้านๆเลยเนี่ยพอใจแม่หรือยัง
นี่น็อต ถ้าแกอยากจะกลับมามีชีวิตที่ดีขึ้นอีกครั้งแกต้องกลับไปหามายแกจำไม่ได้หรอแกมีลูกสาวอีกหนึ่งคนแกก็ไปทำความสนิทกับลูกสาวให้มากๆและถ้าลูกสาวอะอยากได้แกกลับบ้านอะยังไงมายมันก็ต้องยอมอยู่แล้วแกเชื่อฉันสิ ไม่มีเด็กคนไหนหรอกที่ไม่ต้องการมีพ่อ
จริงด้วยครับแม่ผมเข้าใจแล้วครับ ถ้าผมเอาลูกสาวมาอยู่กับผมได้ มายก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร มาย มายมายอยู่ไหมมาย มายออกมาหาพี่หน่อยมาย
มาโหวกเวกเสียงดังอะไรในบ้านมาเนี่ยฮะ
มายมายเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม แล้วลูกอ่ะ พี่อยากเจอลูกกับมาย พี่ตามหามายกับลูกมาตั้ง2 ปีเลยนะ
พี่น็อต นี่พี่เพ้อเจ้อไปแล้วเหรอเนี่ยฮะ นี่ วันที่มายคลอดลูกเนี่ยพี่เป็นคนไล่มายกับลูกออกมาจากบ้านเองนะ พี่มาคิดถึงอะไรมาย เราหย่ากันแล้วนะ
มายพี่คิดถึงมายมากเลยนะพี่อยากเจอมายกับลูกมากเลยนะมายพี่ขอร้องล่ะให้พี่ได้เจอหน้าลูกสักครั้งเถอะนะ
พี่น็อต ตั้งแต่ลูกเกิดมาเนี่ย พี่เห็นหน้าลูกแค่ตอนคลอดเองนะ แล้วพี่ก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับลูกเลยแม้แต่นิดเดียวพี่อย่ามาวุ่นวายกับมายกับลูกอีกเลยถ้าเกิดพี่รักลูกจริง พี่ไม่ควรมาให้ลูกเห็นหน้าด้วยซ้ำลูกควรจะมีสภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี มีความสุข